คุณรู้หรือไม่ว่ารถคันนี้ราคาป้ายแดงเนี่ย4ล้านกว่า แต่วันนี้ทำไมเหลือเพียง 500,000 กว่าบาท ราคาเนี่ยร่วงไปเกือบ 90%เลยนะครับ นี่ผมแค่ใส่ป้ายแดงเข้าไป คนมาเดินชมนี่ถามว่ารถป้ายแดงเลยเหรอ สวัสดีครับ ผมโจ้ครับ เป็นผู้ตรวจสอบคุณภาพรถยนต์ในโชว์รูมเบนซ์พรหมพิสัยทุกคันนะครับ วันนี้ผมอยู่กับ Mercedes Benz E 200 CGI Blue Efficiency จดทะเบียนวันที่ 21 มิถุนายน 2555 ปี 2012 นะครับ รถคันนี้ได้ถูกตรวจสอบมาตรฐานทุกขั้นตอนแล้วนะครับ เราใช้เครื่องวัดความหนาของสีตรวจเจอมีเก็บสีตรงฝากระโปรงด้านหน้านะครับ แต่เก็บสีเนี่ยไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุนะฮะ เกิดจากริ้วรอยสะเก็ดหินเท่านั้นเองนะครับ แต่สียังบางอยู่นะครับ นอกนั้นเดิมทั้งคันเลยนะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 4 สูบเทอร์โบนะครับ รหัส M271 Evo 1,800 cc ส่งกำลัง 184 แรงม้าที่ 5,250 รอบต่อนาที แรงบิด 270 นิวตันเมตรที่ 1,800 ถึง 4,600 รอบต่อนาที อัตราเร่ง 0 ถึง 100 ใช้เวลาเพียง 9 วินาที top speed 235 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยในเมืองและรอบเมือง